ถึงแม้ ishowspeed จะเป็นสตรีมเมอร์ที่มีคนชื่นชอบมาก แต่ก็มีหลายคนนะครับที่คอยบูลลี่เขาและคอยพูดจาไม่ดีใส่เขาอยู่ตลอดเวลา และในวันนี้ครับผมจะพาคุณมาดูกับ moment ที่ ishowspeed เนี่ยรู้สึกว่าไม่ไหวแล้ว กับการที่โดนชาวเน็ตเนี่ยบูลลี่ต่างๆนานา ถ้าใครพร้อมแล้วอย่าลืมกดติดตามให้ผมด้วยครับ แล้วเราไปดูกันเลย MARU SHOP บริการเติม Roblox แบบ ID Pass และยังมีบริการจำหน่าย game pass อีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็น Anime Adventure Blox Fruits และ King Legacy บริการรับฟาร์มแบบต่างๆ และไก่ตันก็ยังมีต้องที่ MARU SHOP เรื่องมันเกิดขึ้นตอนที่สปีดเนี่ยเริ่มคิดที่อยากจะย้อมผมใน live stream ของเขาครับ โดยที่สปีดเนี่ยได้บอกกับคนดูว่าผมจะเปลี่ยนเป็นคนใหม่แล้ว ผมจะไม่ใช่คนเดิมอีกต่อไป ซึ่งสปีดก็ได้ซื้อยาย้อมผมสีฟ้ามาครับ ซึ่งยาย้อมผมตัวเนี้ยเป็นยาย้อมผมแบบสเปรย์ฉีดนะครับ เป็นยาย้อมผมแบบชั่วคราว และ ishowspeed ก็ได้บอกกับคนดูว่าผมจะเป็นคนใหม่แล้วทุกคน ผมจะไม่ใช่ ishowspeed คนเดิมอีกต่อไปคอยดู และหลังจากนั้น ishowspeed ก็ได้นับถอยหลังพร้อมกับฉีดสเปรย์เข้าไปบนหัวตัวเองครับ แต่ทุกคนลองสังเกตดูนะครับว่าสเปรย์ที่เขาฉีดออกมาเนี่ยแทนที่มันจะเป็นสีฟ้าแบบในกล่องเนี่ยมันจะเป็นสีม่วงแทน ซึ่ง ishowspeed ก็รู้สึกแปลกๆครับแล้วก็บอกว่าเฮียมันดูแปลกๆไหมแล้ว ishowspeed ก็เริ่มโวยวายครับว่ามันดูน่าเกลียดมากๆเลยตอนนี้ เพราะแทนที่ผมของเขาจะเป็นสีฟ้ามันกลับเป็นสีม่วงเหมือนตัวตลกเลยครับแม้สปีดพยายามเก๊กหล่อนะครับมันก็บอกว่าเฮ้ยมันไม่ถูกต้องนะเป็นแบบเนี้ยมันไม่เท่เลยว่ะแล้วในช่องแชทครับก็คอยบูลลี่สปีดอยู่ตลอดครับว่ามึงทำอะไรเนี่ยสปีดมึงทำอะไรกับหัวตัวเอง จนกระทั่งสปีดเริ่มอารมณ์ไม่ดีครับ นี่กูทำอะไรกับตัวกูวะ นี่กูทำอะไรกับตัวกูวะเนี่ย กูทำอะไรกับตัวกูวะ ทำไมหัวกูเป็นแบบนี้ ตอนนี้สปีดก็อารมณ์เสียมากครับ พร้อมกับรู้สึกผิดกับสิ่งที่ทำกับตัวเองไป ส่วนในช่องแชทก็คอยบอกว่าสปีดเนี่ยน่าเกลียดบ้าง มึงทำอะไรของมึงบ้างแบบคอยซ้ำเติมสปีดตลอดครับ แล้วจู่ๆเนี่ยสปีดก็ได้เอาสเปรย์มาฉีดหน้าตัวเองครับ สภาพสปีดคือดูไม่ได้เลยครับ คือตอนนี้เขาเป็นบ้าไปแล้ว ดูหน้าตามันดิมันโคตรควรเลย จนกระทั่งสปีดได้พูดคำหนึ่งขึ้นมา กูแม่งทำลายชีวิตตัวเองว่ะ กูไม่โคตรน่าเกลียดเลย แม่งเอ้ยเหี้ยอะไรวะเนี่ย ตอนนี้สภาพกูแบบดูไม่ได้เลยอะมึงดูนี่ดิดูไม่ได้เลย มันไม่ใช่แล้ว หน้ากูไม่ได้เหมือนโรนัลโดแล้ว หน้ากูไม่ได้เหมือนเมสซี่แล้ว หน้ากูแม่งแบบเหมือนแบบปีศาจอะหน้ากูแม่งแบบ ระหว่างนี้สปีดก็รู้สึกแย่ขึ้นครับ เพราะในช่องแชทเนี่ยมีแต่คนบูลลี่เขาอย่างเดียว คือมันไม่ตลกเลยเด้อเว้ยในช่องแชทแม่งมีแต่คนบอกว่ากูแม่ง emo แม่งเรียกกูแต่ว่า emo มึงเข้าใจไหม คือมึงจะเรียกกูว่าหน้าขยะแขยงหรือว่าเรียกกูปีศาจก็ได้ หน้ากูเหมือนแบบ ตัวตลกอะไรงี้เหรอ กูแม่งเหมือนเด็กข้างถนน กูแม่งเหมือนลิงสกปรก มึงก็เรียกกูไปดิ มึงอยากเรียกอะไรมึงก็เรียกกูไปดิ เรียกไปเลย มึงต้องไปอาบน้ำบ้าง มึงต้องทำนู่นนี่บ้าง มึงแม่งเด็ก emo บ้าง มึงไม่เหมือนโรนัลโดแต่แบบแล้วไงวะ โรนัลโดไม่ได้เจ๋งอีกต่อไปแล้ว ปีศาจสีม่วงในการ์ตูนรู้ไหมแม่งพูดอะไรบ้าง แม่งพูดอะไรบ้าง กูแม่งโคตรโง่เลย โคตรโง่ สปีดในตอนนี้คือน่าสงสารมากครับ เพราะหลังจากที่เขาได้ร้องไห้ในครั้งนี้ออกมา เขาก็ได้ทำการปิด stream ไปโดยทันที นั่นแสดงให้เห็นว่าไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามที่มี character แบบไหน ถ้าเกิดว่าโดนไซเบอร์บูลลี่มากๆเข้าเนี่ยมันก็เจ็บปวดอยู่เหมือนกัน เราไม่รู้หรอกครับว่าที่สปีดร้องไห้ออกมาเนี่ยมันคือการแสดงหรือว่าเขารู้สึกจริงๆข้างใน แต่ผมว่ามันต้องมีอยู่ข้างในแหละครับ กับความกดดันที่ชาวเน็ตเนี่ยต่างถาโถมให้กับเขาทำให้เขารู้สึกว่าเขาเนี่ยเป็นตัวปัญหา ช่วงแรกๆมันก็สนุกอยู่หรอกครับ ในการสร้าง character หรือการเป็นใครสักคนหนึ่งที่ทำให้ทุกคนเนี่ยมีความสุขได้ ใครที่มีพฤติกรรมชอบบูลลี่คนอื่นในโลกออนไลน์เนี่ยให้ลองคิดกลับกันดูครับ ว่าถ้าเกิดว่าเราโดนแบบนี้บ้างเนี่ยเราจะรู้สึกยังไง และนั่นก็เป็นสิ่งที่ ishowspeed รู้สึกครับ เมื่อไม่นานที่ผ่านมาครับได้มีเหตุการณ์เกิดขึ้นที่ประเทศตุรกี ซึ่งเป็นเหตุการณ์ที่ยิ่งใหญ่มากๆครับและฆ่าชีวิตคนไปมากกว่าหลายหมื่นคน และเหล่าสตรีมเมอร์ต่างๆนะครับก็ได้ออกมาแสดงความเสียใจรวมถึง ได้ทำการบริจาคเงินพวกเนี้ยไปช่วยเหลือคนที่ประสบอุบัติเหตุในครั้งนี้ด้วยครับ และหนึ่งในนั้นก็เป็น ishowspeed ของเราครับ ที่เลือกที่จะทำการบริจาคให้กับประเทศตุรกี ซึ่งตอนแรกครับ ishowspeed จะตัดสินใจ donate ไปทั้งหมด 8,000 ดอลลาร์ ซึ่งมันเป็นเงินทั้งหมดเกือบ 300,000 บาทครับ แล้วเขาก็ได้มีการเขียนข้อความไปอวยพรให้กับชาวตุรกีที่ได้ประสบภัยในครั้งนี้ ซึ่งข้อความประมาณว่าขอให้ทุกคนปลอดภัย ผมรักพวกคุณชาวตุรกี แต่ดูเหมือนว่าเว็บมันจะ bug ครับ ซึ่งทำให้ ishowspeed เนี่ย donate ได้เพียงแค่ 2,000 ดอลลาร์ แต่นั่นก็เป็นจำนวนมากถึง 67,000 บาทเลยทีเดียว